นี่นะคะ ก็ช่างก็กำลังทำงานอยู่นะคะ นะคะแม่ออฟนะคะ แล้วก็ช่างพงลุงจิมนะคะเนาะก็มาอยู่ที่นี่นะคะ
เอาแล้วไหนสระไหนสระที่กระโดดกันตรงไหน ในภูเขา อ๋อเหรอ ค่ะ ในภูนู่นไปภูที่
นี่นะคะ เอฟ ซี ดูนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
นู่นนะคะ บรรยากาศรอบๆดูด้านหลังบ้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ ก็คือด้านหลังสวนนี่นะคะ สวนของแม่ผู้ใหญ่นะคะ แต่ก่อนตรงนี้ก็เคยมีคนจะมาอยู่นะคะเนาะแล้วก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่นะคะ
สวัสดีท่านทนายแคทนะครับ
นี่เรามาดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง สวยงามมากวิวบรรยากาศได้หมดเลย
มาจองเด้อพี่น้องพี่น้องอยู่เจไดครับมาจองครับ
เนาะ ถ้าเปิดเป็นร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้ก็น่าอยู่มากนะคะ
นะครับ
เสร็จแล้ว
เป็นตะนั่งอยู่เนาะมาครับคุณถวินครับ
โอ้ดูบริเวณรอบๆนะคะ
นี่ครับมักเจไดพี่น้อง
เจ๊อ้วนสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะให้มองบรรยากาศรอบๆนะคะ
เสียงท่านสส จำได้แต่เนาะ
ตอนนี้นะคะรถ
<laughs> ช่างพงมาแล้วครับผม
รถ อ่าขนปูนนะผสมปูนก็มาเทแล้วนะคะนี่
สวัสดีค่ะสวัสดี
มา
สวัสดีค่ะ
ทุกท่าน
ราดโอ้โหใหญ่มาก
สส
ฟัง
นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
เสียงชัดไหมเนาะ
พอทำแล้วแบบดูใหญ่นะคะทำเสร็จแล้วดูใหญ่มากเลยนะคะ
คุณวันธนีครับ
เปิดเป็นร้านอาหารได้สบายนะคะเนาะ
จองได้ครับ มักเจไดพี่น้อง
เนี่ยวิวบรรยากาศเหมาะสมมากนะคะ เจ๊อ้วนกดให้แล้วจ้า สวัสดีค่ะค่ะ
แล้วสวัสดีต้องตกเนาะ
คุณสเตวี่ป้าตุ้ยกทมสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะป้าตุ้ยฝนตก
ยัง
น้ำท่วมไหมคะ น้ำท่วมไหม
มีกล้องกกอกสเตชัน
นี่นะ
ไปทางเทปูนนะคะ
นี่นะ นี่นะคะ ก็เทปูนนะคะ
เทปูนงานแม่ผู้ใหญ่เด้อค่ะเด้อ
นี่
กล้องหนึ่งหันมาทางทำกับข้าวนะคะ
นี่ เนาะก็ เทปูนนะคะ เกือบเสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีจ้าช่างพงครับผม
แม่ผู้ใหญ่ก็ไปเอาแก๊สมาปิ้งนะคะนู่นไงไม่ต้องก่อไฟแล้ว
พอดี พอดีละหมัดเสร็จพอหมัดพอดีละเก็ตไอ้เครื่องปิ้งน่ะ
ต้องเรียกว่าวันนี้คนสวยโอ้ช่างพงงามแล้วเนาะ
อืมน่าจะเป็นเครื่องปิ้งไฟฟ้าเนาะ
มันมันจะไหม้ไหมใส่เกลือหน่อยไหม
<laughs> เอาเอาเอาวันนี้คนสวยสักโอ้ยเนาะ
ก็พี่ใส่ไปแล้วแต่ว่า
ไม่พอกลัวไม่พอรสมีรสดีอยู่ไม่เป็นไร
อยากให้เรียกเนาะ
อืมใช่
รสดีพออยู่
อ่าโอเคงั้นน่ะ เนาะ
คลุกแล้วนะคะรอเข้าอย่างเดียวเนาะ
ก็ นี่นะคะเจ๊อ้วนบรรยากาศ
ช่างพงกับพี่
อ่า
คนสวย
น่าไปเที่ยวใช่ค่ะ บรรยากาศน่าเที่ยวมากนะคะ
เป็นน้องเล็กคนสวย
นี่นะคะน้องก็
ได้ยินเสียงช่างพงอีกแล้วมา
คือสวยงามนะคะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะบรรยากาศน่าอยู่มีผัก
มาเจออีกแล้ว พอจะไปใส่ได้พี่น้องนะครับก็รอไปรอมาขายดอก
มีต้นชะอมมีอะไรหมดเลยนะคะ แม่ผู้ใหญ่ก็ปลูกไว้นะคะ เป็นผักสวนครัวนะคะ
มาแล้วเครื่องปิ้งมาแล้วนะคะ
เต็นท์นอนสุดยอดเลย
นี่นะ
แล้วเครื่องหมัก
นะครับช่างพงครับจองได้ครับพี่น้องครับหมดไหนเจไหนครับ
นี่นะคะ หนูนาก็ เอาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาต่อกันแน่นี่
ก็ไว้เลย
เอาไปครับเราได้เสือเลย
ต่อแก๊สทำไม
ฮะ
อ้าวพ่อพงเจ้ามาก
อะไร อะไรนะ
เอาใส่ไฟเอาใส่นี่บอก
ตู ทางนี้แล้ว
ก็มาต่อกันหนูนะต่อกันบ่ต่อเป็นแก๊สบ่
ผมเป็นคนทุกที่นะครับ ผมเป็นคนสุหมองนะครับ
เอาอันนี้ต่อกันสิเมื่อเราเลิกซากเอาบ่เสมอ
นี่นะคะ แม่ผู้ใหญ่
นอนเบิ
เอาว่าง
ก็ยก
ดมือ
ยกเตาแก๊สมานะคะ
แม่เราว่างสิ
ใส่ใส่อันนี้ก็ได้แม่นี่
เออ
นี่ใส่นั่นก็ได้ถ้าใส่นั่น
รถนี้เรามองซื้อนั่นเนาะ
ถ้ามันร้อนเดี๋ยวมันไหม้หรือเปล่า
มันไม่ไหม้มั้ง
นี่จะวางปูน
ไม่ไหม้บอกแม่
ว่างซื้อที่ดินเนี่ยบ่เสมอ
ใช่
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้อยู่ในโซโบ
ได้พอดีจ้ะ
เอาทางไหน
นี่นะคะก็
เสื้อก็ต้องเลือกกัน
ได้พอดีเลย
อืม ได้พอดีเลยนะคะ
เอาน้ำมาใส่ตรงนี้ได้หนูนะไอ้แบบนี้นะ
อะไรนะคะ
จ้ะ
เอาน้ำมาเทนี่นะ
มันจะย่อยบ่
อ๋อ น้ำ เอาน้ำมาใส่ตรง
น้ำเปล่านี่เทลงนี่
อ๋อเทตรงนี้เหรอคะ อ่ะ เอา เอาไอ้นั่นตักมาหน่อยนะ
คุณแล้วบอก
นี่นะคะก็
ป้าได้หนาจะป้อนเลยมึง
โอ้เทปูนอย่างหนาเลยนะคะ อย่างหนามากนะคะ นี่นะคะ ก็น้องรักยิ้มนะคะ เจ๊อ้วน สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ช่างพง